มาพี่น้องบัดนี้ เมื่อนี้หลังจากที่จกท่านละเมิน จกกระท่านออกหมดละ เกาฟืนใส่เต็มอีกได้บัดนี้พี่น้อง บัดนี้ ฟืนใส่เต็มเราเสียเอาใบไม้พุจังหน่อยได้บัดนี้ เพื่อเขาจะดินอัดเข้าไปไหมปิดเข้าไปไหม เพื่อที่บ่ให้มันดินมันเถือกเข้าไป โดนฟืนหลายจนเกินไป เอานี่แหละดินมวยตะหนาเตานี่แหละ พี่น้องเอ้ยเอาใส่รถอ่ะ เห็นน้ำท่านกับจังสี่ละ เห็นน้ำเกษตรกับท้ายน้ำเกษตร เห็นน้ำเตากับท้ายน้ำเตา เห็นน้ำอาหารกับเขาเห็นน้ำอาหารกับเขากับท้ายกับเขา ชีวิตบ้านๆ เป็นต้มไปพบปนี้แหละ <coughs> หลังจากปิดเต็มหมดแล้วก็ <coughs> นั่นก็ทำการล้างไฟใหม่ แต่ว่าตอนนี้มันจะท่านได้ เอาดินเขาจักน้อยแล้ว <coughs> เขาก็กวนนี่พี่น้อง <coughs> เขาจะพาตัวมันแตกก่อนก็แกะออกมาเนี่ย เพื่อเขาจะเอาไป ใส่ตัวปิดตัวนี้เติมอีก เพื่อ เขาสิได้ใส่ดินหน่อยลงเพราะว่าเขาก้อนดินก้อนใหญ่ ตัวนี้ปิดเตานี่ ถ้ามันมูลหลายเขาก็ต้องมาตีไม่อีก มาเลยพี่น้อง มันหนาเกินไป เออบาด บาดดิเขาก็จะได้ใส่ดินหน่อยลง ที่ว่าปิดนะ เอาเนี่ยนะพี่น้องดินกองอยู่นี่แหละ มาเปลี่ยนมาทางอื่นดอก เอามันไว้นี่แหละเอาอยู่นี่แหละ ก็สั่นโก้ย เที่ยวแตะคนดินมากเลย โอ้ย